สารสกัดจากเปลือกสนมารีไทม์ฝรั่งเศสเนี่ยเขามีงานวิจัยเยอะมากๆ มีงานวิจัยเกี่ยวกับผิวเราด้วย แล้วตัวมันเองเนี่ยก็เป็น antioxidant ที่ดีอาจจะดีกว่าวิตามินซีและวิตามินอ e ด้วยนะ โดสที่ควรทานนะตามงานวิจัยล่าสุดเลยอะคือ 100 มิลลิกรัมต่อวัน มันจะช่วยเรื่องผิวได้ดีกว่าเดิม นอกจากเรื่องฝ้าแล้วก็จะช่วยเรื่องความชุ่มชื้น แล้วก็ความยืดหยุ่นผิวด้วย วัย 40 up เนี่ยก็จะมีทั้งเรื่องฝ้าเรื่องริ้วรอย แล้วก็ผิวหย่อนคล้อยนะก็เหมาะมาก นอกจากเรื่องผิวแล้วอะมันก็ยังช่วยเรื่องของข้อเข่าเสื่อมโรคหลอดเลือดหัวใจแล้วก็หอบหืดและที่สำคัญในคุณผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องก่อนมีประจำเดือน ปวดท้อง ซึมเศร้า คนที่ขี้เหวี่ยงวีนตอนก่อนมีประจำเดือนอะน่าทานมาก มันจะช่วยลดอาการนี้ด้วย นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่า Symphony Number 1 แล้วก็ Number 2 อะเหมาะมากสำหรับคุณผู้หญิง เพราะว่าจะช่วยเรื่องสุขภาพโดยรวม แล้วก็เรื่องผิวโดยตรงเลย แล้วก็โดสสูงถึง 100 มิลลิกรัมต่อวัน ใครที่ได้ลองทานแล้วนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันนิดนึงว่าสุขภาพแล้วก็ผิวของคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง